คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปนั่งรถ ข้ามสะพานตรงที่เห็นนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชม สะพานช่วง สะพานไทยลาวแห่งที่ 5 ช่วงที่ 1 บ้านเหล่าถาวรนะครับ เดี๋ยวมาไปกระบ่าวบึงกาฬเลยนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปนั่งรถ ข้ามสะพานแล้วก็ไปชมเสาไฟจะสวยงามขนาดไหนโน่นที่มองเห็นไกลๆก็เสาไฟอยู่บน สะพานแล้วนะครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชม ไปนั่งรถกินลมชมวิวข้ามสะพานตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างสะพานนะครับ เขาก็กำลังจะ ลาดซีเมนต์หรือปูซีเมนต์หรืออาจจะลาดยางเนี่ยนะครับ ลงทางเป็นทางขึ้นนะครับ ทั้งสองข้างสะพานนะครับอ้าว ตัวสะพาน ยังไม่ข้ามเหล่านี้นะครับ เดี๋ยว ขับรถกินลมชมวิวไปชมถนนก่อนว่า ถนน จะเรียบร้อยขนาดไหนนะครับ ก็ติดเสาไฟเสาส่องสว่างกันเรียบร้อยนะครับสำหรับถนนนะครับ เดี๋ยวไปนั่งรถกินลมชมวิวดูถนนก่อนว่า เรียบร้อย พร้อมเปิดใช้งานกันหรือยังนะครับ นี่เสาไฟ นะครับ เต็มหมดแล้วครับท่านผู้ชม ก็ถนน ก็โอเคนะครับ ท่านผู้ชมมาใหม่อาจจะไม่เข้าใจว่าถนนตรงไหน อันนี้จะเป็นถนนไป มุ่งหน้ามุ่งตาไปทางวัดห้วยดอกไม้ไปด่านไปสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 โน่นนะครับท่านผู้ชม แต่บ่าวบึงกาฬก็คงจะไปไม่ถึงโน่นหรอกนะครับ ไปสัก พาท่านผู้ชมนั่งกินลมชมวิวไปสักระยะหนึ่งก็จะกลับวกคืนมาไปข้ามสะพานกันนะครับ ติดไฟทั้งสองข้างแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับถนน อะไรถนนเขาเรียกถนนบายพาสหรือถนนเลี่ยงเมืองนะบ้าน เรา เอาบายพาสก็แล้วกันนะครับ เป็นถนนบายพาสไป ด่านไปสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซโนนะครับ บ้านดอนยม หรือยังไงท่านผู้ชมคิดว่ายังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าสะพานถนนเป็นยังไงใช้ได้หรือยังนะครับบ่าวบึงกาฬคิดว่าใช้ได้แล้วนะ โอเคแล้วสำหรับถนนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะวกกลับแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะวกกลับ ข้ามสะพานแล้วครับมานานแล้วนะครับมาไกลพอสมควร
วันศุกร์
เดี๋ยวจะวกกลับนะครับ วกกลับ ข้ามสะพาน ให้ท่านผู้ชมได้ชมความงามของสะพาน ไทยลาวแห่งที่ 5 ตอนที่ 1บ้านเหล่าถาวรกันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วมีเสาไฟฟ้าติดกันหรือยังก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับเราติดกันเรียบร้อยนะครับ ว่าเพียงแต่ว่าจะขับรถไปดูว่ามันจะสวยงามขนาดไหนข้างบนนะครับดูกันข้างล่างนะครับ จะวกกลับแล้วนะครับท่านผู้ชมวกกลับโน่น ที่มองเห็นไกลๆโน่นก็จะเป็นสะพานแล้วนะครับ เมื่อกี้ขับรถ ชนกับแสงก็แสงไม่ ภาพก็ไม่ค่อยดีทีนี้ ก็โอเคครับภาพสวยงามมากเลยนะครับ ไปนะครับจะ พาท่านผู้ชมข้ามสะพานกันนะครับ สองข้างทางก็โอเคนะครับท่านผู้ชม เสาไฟเสาอะไรก็โอ้ติดสวยมากๆเลย แต่ก่อนแถบนี้ก็ยังเป็นป่า เป็นดงอยู่นะครับวันนี้ก็เป็นถนนโอ้ สวยงามมากๆเลยถนนบายพาสไปสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซนะครับ ตัวสะพานใหญ่ข้ามน้ำโขงก็กำลังดำเนินการอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ จะเสร็จก็ปี 67โน่นนะอีกปีกว่านะครับ ขับรถข้ามสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 ตอนที่ 1นะครับ บ้านเหล่าถาวร มาแล้วมาแล้วใกล้จะถึงแล้วครับท่านผู้ชมสะพาน มองเห็นไกลๆแล้วโน่นนะครับ ขึ้นสะพานแล้วนะครับท่านผู้ชมขึ้นสะพาน มาดูกัน สะพาน เป็นสะพานก็จะมี ไฟฟ้าส่องสว่างไหมมีนะครับโน่นบนท้องฟ้า เดี๋ยวมองเห็นไกลๆโน่นเลยแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ สวยงามครับท่านผู้ชมถ้ากลางคืนมาเนี่ยโอ้ เปิดไฟส่องสว่างของ สวยงามสุดๆเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้ตีเส้นตีอะไรนะครับตีก็ตีเส้นตรงกลางนะครับแล้วก็ข้างๆด้วยนะครับ นี่สะพานนะครับ ตัวสะพานตรงนี้ทำไมเสร็จ เร็วจังเลยตัวใหญ่ทำไมเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีนะครับ สะพาน ข้ามถนนช่วงบ้านเหล่าถาวรไปสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไสนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเอาไว้พบกันคลิปหน้ากับ